แล้วก็ตกอกตกใจ เอาละค่ะเราก็มาพูด ทิศทางประเทศไทยเมื่อวานนี้เราทิ้งท้ายว่า จะมีนโยบายไหน ที่ กลุ่ม กลุ่มอนุรักษ์นิยมด้วยกันไม่เห็นด้วย นะคะ ขณะนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าที่เราพูดกันมานั้นเนี่ยก็คือภาษี ภาษีมรดก นะคะ ภาษี ที่ดิน โรงเรือนสิ่งปลูกสร้าง มีนโยบาย กระจายอำนาจก็ขัดแย้งกัน นะ เกี่ยวกับ การเลือกตั้งท้องถิ่น ซึ่งดิฉันมองว่า ก็มันมีหลายแง่มุม นโยบายกระจายอำนาจนโยบายการเก็บภาษีทรัพย์สินภาษี ที่ดินสิ่งปลูกสร้าง นะแล้วก็ ปัญหา ภาษีสรรพสามิตคือภาษีเนี่ยมันมีภาษีการบริโภคซึ่งประชาชนเนี่ยทั้งหลายนี่ต้องเสียทั้งหมดทั้งคนยากคนจนเช่นภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีสรรพสามิตรวงบุหรี่อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะแต่ภาษีทรัพย์สินเนี่ยเป็นภาษีที่เราทิ้งท้ายไว้ว่า ประเทศไทยเนี่ย คือ น้อยที่สุดและมีคนหลายคนเข้าใจผิดว่าภาษีในประเทศนี้เนี่ย คนรวยจ่าย แล้วก็เกิดความเข้าใจผิดว่าเอาเงินคนรวย มาช่วยคนจน เอาเงินคนรวยมาช่วยคนจนนี่เป็นความเข้าใจที่ผิดนะ ภาษีประเทศไทยเนี่ย ภาษีของผู้บริโภคฐานภาษี ทางอ้อม อันได้แก่ภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีสรรพสามิตเนี่ย อันนี้เป็นเป็นรายได้ที่มากกว่านะ ไม่ใช่ภาษีนิติบุคคล ไม่ใช่ภาษีเก็บภาษีรายได้เพราะฉะนั้นวาทกรรมที่บอกว่าเก็บภาษีคนรวยแล้วก็เอาไปผลาญช่วยคนจนในประชานิยมเป็นความเข้าใจที่ผิด ภาษีด้านหลักคือภาษีทางอ้อม และภาษีของผู้บริโภค เช่นเหล้ายา นะ เหล้าบุหรี่ นะ ภาษีสิ่งฟุ่มเฟือย ภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเป็นด้านหลักนะของของการที่เป็นที่มาของรายได้ นะทีนี้ ถ้าถาม ฝ่ายประชาชน ต้องบอกคอสอชอว่าเราเห็นด้วย ในการเก็บภาษีทรัพย์สิน แต่ถ้าถามภาษีประชาถามประชาชน ว่าจะขึ้น ภาษีแวตหรือเปล่า เขาก็คงไม่เห็นด้วยเพราะว่าแวตมัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าของเนี่ยมันก็ต้องแพงขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้ว ภาษีแวตเนี่ยมันเกิดขึ้น ในยุครัฐบาลอนันต์ปันยารชุน ซึ่งเขาก็คงจะบอกอีกว่า ถ้าเป็นรัฐบาลนักการเมืองเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้ เราก็ตั้งคำถามอีกเหมือนกันว่าแล้วแต่ไหนแต่ไรทำไมภาษีมรดกภาษีทรัพย์สินมันถึงเกิดขึ้นไม่ได้ล่ะ แต่กลายเป็นว่าขณะนี้เนี่ยต่อไปนี้เนี่ยภาษีของประชาชนภาษีของผู้บริโภคเนี่ย จะถูกถูกเก็บมากขึ้นดังนั้นนโยบายตรงนี้ นะการเก็บภาษีมรดกกับภาษี อของพวกทรัพย์สินถือครองที่ดินเนี่ย เราเห็นด้วย แต่ว่าก็มีความเห็นนิดหน่อยนะ ว่าภาษีมรดกนั้นเนี่ย ถ้าเอาห้าสิบล้านเนี่ย ก็คงจะได้เงินไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่า เวลาแบ่งมรดกเขาคงแบ่งให้มีลูกหลายคนก็คนนี้ได้ยี่สิบล้านยี่สิบล้านหรือไม่งั้นก็เอาไปให้หลานให้อะไรหมด นะเพราะนั้นผู้รับมรดกที่รับมรดกเกินห้าสิบล้านเนี่ย คงมีน้อย มีหมายความว่ามีกับ ไม่กี่ครอบครัว อาจจะไม่ถึง อาจจะสองสองสามเปอร์เซ็นต์ สองสามเปอร์เซ็นต์ของประชากร นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าพูดถึงภาษีที่ดินล่ะ การเกษตรถ้าเป็นที่ดินการเกษตรเนี่ยที่เขาเตรียมไว้ก็คือต่ำสุดไม่เกินร้อยละจุดศูนย์ห้าของฐานภาษีที่อยู่อาศัยไม่เกินร้อยละศูนย์จุดหนึ่ง นะ เอ่อ ถ้าที่ดินรกร้างบ้างว่างเปล่าจะเก็บในอัตราสูงสุดคือ ศูนย์จุดห้า ของฐานภาษี หากสามปีไม่ทำประโยชน์จะเป็นจะเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าตัวจนชนเพดานที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคือพูดตรงๆมาถามชาวบ้านนะ ชาวบ้านก็บอกก็เก็บไปเถอะ นะแต่ว่าดิฉันอยากจะเพิ่มถามว่าแล้วถือครองที่ดินนะ สมัยจอมพลป เขาบอกไม่ให้เกินห้าสิบไร่ นะแต่ว่าถ้าเราจำกัด ห้าสิบไร่นั้นมีเป็นเรื่องแน่ก็ลองประนีประนอมดูว่า บุคคลไม่ควรเกินเท่าไหร่เนี่ยร้อยไร่เนี่ยไหวหรือเปล่า นะ ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการต่อรองกัน ต่อรองกันนะ ในทัศนะของดิฉัน คิดว่า เรื่องนี้เนี่ยประชาชนไม่มีปัญหา มีปัญหาก็คือกลุ่ม ชนชั้นนำพวกมีฐานะเนี่ยแหละจะยอมหรือเปล่า แล้วอย่าไปคิดว่านักการเมืองจะมีปัญหานะ อย่าอ้างนักการเมืองประเด็นนี้ เพราะนักการเมืองถึงมีที่ดินมาก ก็ไม่ใช่กลุ่มคนชั้นนำที่มีที่ดินมากจริงๆนะ เพราะฉะนั้น ฝ่ายประชาชนภาคประชาชนเนี่ยก็มีกฎหมายหลายฉบับเช่นธนาคารที่ดิน ภาษีที่ดินอัตราก้าวหน้า สิทธิชุมชนหรือโฉนดชุมชน กองทุนยุติธรรม ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง นี่เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการ ที่ขจัด แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ อยากจะเรียนท่านผู้ชมว่า เราเนี่ยแก้ปัญหาคนยากจนเนี่ย มาได้เป็นลำดับ ตั้งแต่ยุคสมัยของคุณทักษิณชินวัตร นั่นคือถ้ามีเส้นความยากจน เส้นความยากจนในอดีตนานมาแล้วนั่นน่ะ ของสหประชาชาติมันหนึ่งดอลลาร์ต่อวันซึ่งมันก็สามสิบบาท มาตอนหลังเนี่ย ของถ้าเป็นของธนาคารโลกเนี่ยสองดอลลาร์ ต่อวันก็วันละหกสิบ วันละหกสิบก็แปลว่า สามสิบวันก็พันแปดร้อย นะพันแปดร้อยเขาเรียกว่าเส้นความยากจนตอนหลังประเทศไทยก็ทำเองไว้ ในการต่อไปข้างหน้าหลังจากวันที่สิบห้า จะเอาตัวเลขเหล่านี้มาโชว์ให้ดู แต่ว่าทั้งหมดเนี่ย เราจะบอกให้ให้ท่านผู้ชมทราบว่า ตัวเลขภายใต้เส้นความยากจนเนี่ยคือตัวเลขของคนที่มีรายได้ต่อเดือน ต่ำกว่าพันกว่าบาทเนี่ย มันน้อยลงน้อยลงเป็นลำดับ จากเลขสองหลักสิบกว่าล้านก็เหลือเลขหลักเดียวต่ำกว่าสิบล้าน จน ประมาณเจ็ดล้าน นะคะตัวเลขนี้ต่ำลงแต่ถามว่า ความเหลื่อมล้ำเป็นยังไงความเหลื่อมล้ำยังเท่าเดิม ก็คือในขณะที่คนยากจนเนี่ย อาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นก็จริงแต่คนรวยก็รวยขึ้นด้วยแล้วรวยขึ้นมาก เพราะนั้นความเหลื่อมล้ำเนี่ย มันมีมากขึ้น นะมากขึ้นดังนั้น การเก็บภาษีทรัพย์สิน การเก็บภาษีที่ดิน ในอัตราและก็การ เก็บภาษีรายได้ ในอัตราที่ก้าวหน้าเนี่ย มีส่วนช่วยลดความเหลื่อมล้ำ อันนี้เราเห็นด้วยแต่ถามว่า ก็ต้องตั้งคำถามว่าในอดีตเนี่ย แล้วทำไมมันไม่เกิด เพราะฉะนั้น ในขณะที่คิดว่าจะเพิ่ม ดูทิศทางแล้วนะ จะเพิ่มภาษีผู้บริโภค คือจากภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มเป็นสิบหรือเพิ่มเป็นเก้าเนี่ย แต่ว่าในขณะเดียวกัน ก็มาเก็บภาษี ของผู้มีรายได้สูงผู้มีฐานะดี ก็ยังก็คิดว่าก็ยัง ยังดีไม่ได้คิดข้างเดียว อย่างในอดีตเนี่ยพูดตรงๆว่าพรรคการเมืองบางพรรค หรือว่าในอดีตเป็นต้นมาเนี่ยกลุ่มชนชั้นนำอนุรักษ์นิยมไม่เคยผลิตนโยบายในการเก็บภาษีก้าวหน้ามันไม่ผ่านเลย เพราะนั้นเราก็ตั้งคำถามว่าแล้วมันจะ ผ่านหรือเปล่า มันจะผ่านหรือเปล่าเพราะนั้นคอสอชอก็ต้องไป พิจารณาด้วยว่ามันจะผ่านไหม นะมันจะผ่านไหมแต่ฝ่ายประชาชนนั้นก็เอาใจช่วยแหละ ว่า ถ้าภาษีรายได้ที่ก้าวหน้าภาษีที่ดินภาษีมรดก ภาษีทรัพย์สินเนี่ย เราก็เห็นด้วย นะและนี่จะเป็นส่วนหนึ่ง ที่ที่ ทำให้ ความเหลื่อมล้ำลดลงแต่นักวิชาการมองปัญหานี้อย่างไร นะ เอาเฉพาะบางส่วนนะคะ กฎหมายภาษี ที่ดินมีโอกาสเกิดได้เนี่ยอาจารย์วิโรจน์พูดนะคะ อย่างคอสอชอก็มีแนวคิดแบบทหารก็คือจัดระเบียบเขาจึงอาจมองว่าภาษีที่ดินก็เป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่มาจัดระเบียบนักการเมืองได้อันนี้ความคิดอาจารย์วิโรจน์นะไม่ใช่อาจารย์ธิดา เพราะนักการเมืองก็เป็นผู้ถือครองที่ดินรายใหญ่อันนี้อาจารย์ไม่ได้มองว่านักการเมืองถือครองที่ดินรายใหญ่เป็นส่วนหนึ่ง แต่อยู่ในระดับกลางๆไม่ใช่รายใหญ่ ขณะที่รัฐบาลเลือกตั้งอย่างกรณีคุณกรณ์ ก็พูดขอเครดิตว่า เคยทำตั้งแต่รัฐบาลประชาธิปัตย์ เราเราไม่เคยเห็นผลงานและไม่เคยเห็นเขาพูดกันเลยคือพูดแต่ไม่ทำ คล้ายๆที่คุณอาจิตาบอกว่าดีแต่พูดนั่นแหละนะ